มาครับเพื่อนๆ Nissan Kicks e-Power ครับมาหนึ่งคันสีขาวมุกตัดดำและที่สำคัญเป็นปี ยี่สิบ รุ่น วี แอล หรือตัว Top นั่นเอง ราคาหนึ่ง สี่แสนนะสี่แสน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจากออกห้างนี่ล้านกว่าบาทนะเพื่อนนะล้านเก้าหมื่นถ้าจะไม่ผิดนะ ก็เหลือแค่สี่แสนนะครับปี ยี่สิบ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ้าวทะเบียนนี้ ห้าศูนย์ศูนย์สี่ ครับเผื่อใครหารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะ ดู คิว ซี หัวน็อต คิว ซี ตัวยึดขายึดแท่นเครื่อง นี่ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครบ น็อตไม่มีแกะ แก้มเดิมนี่แก้มเดิม เครื่องยนต์ทำงานได้ปกติมากๆอินเวอร์เตอร์หรือตัวแปลงไฟเพื่อนนะครับแปลงจากกระแสสลับไปเป็นกระแสตรงแต่ทรงสลับเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับนี่เพื่อนๆดู แก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมน็อตเดิมมาก นี่ฝาโปรงหน้าเดิมมาก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับก็คือโคม สูงต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ daytime running light นะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับพอครบเลยหลังคาสีดำตัด ตัว rack หลังคาสีบรอนซ์เงินนะครับครีบฉลามมาพร้อมอันนี้คือของแท้เลยนะครับ แล้วก็หูกระจกสีดำนะครับดำเงากระจกในส่วนของกล้องรอบทิศทางนะครับสี่ตัวเลยกล้องหน้ากระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนี่คือ วี แอล นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โคตรคุ้มยางนี่ยางปียี่สิบห้าด้วยเพื่อน ปียี่สิบห้าด้วยระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลังดิสนะเพื่อนนะคันนี้บอกเลยสวยจัดอ่ะมาดูภายในอันนี้นึงในส่วนของปุ่มสีดำคือเรียกว่า immobilizer นะกดเปิดและปิดประตูได้เลยนะครับก็คือกุญแจมันเป็น keyless เพื่อน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำเพื่อนนี่ เบาะหนังสีดำไม่ใช่ดอกไฟฟ้านะนี่ แอร์แบ็กเป็นหกลูกนะเพื่อนนะ นี่ดู ความระบบความปลอดภัยนิสสันเขาใส่มาเยอะพวงมาลัย D-shape นะครับเนี่ยเข้าออกสะดวกสบายนะครับนี่คือการออกแบบที่ใส่ใจจริงๆอ่ะดูเลขไมล์ครับนี่หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งพันกับสิบสามกิโล พวงมาลัย multifunction ครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธขวามือนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับมี Adaptive Control ด้วยนะครับก็คือวิ่งตามคันหน้าได้เลยนะครับแล้วก็กระจกมองหลังนะครับเห็นไหมถ้าผมตัดธรรมดามันก็จะเป็นกล้องมันก็จะมองหลังธรรมดาแต่พอเราตัดเป็นไฟฟ้าปุ๊บ นี่คือระบบหนึ่งที่เป็นระบบที่ผมบอกโคตรเหนือชั้นเลยในส่วนของกระจกมองหลังนะครับก็คือกล้องมันจะมีกล้องตัวหนึ่งอยู่ตัวกระจกมองหลังประตูท้ายประตูห้านะครับประตูที่ห้าเราอ่ะมาดูคันเกียร์เป็นคันเกียร์หรือรูปทรงการออกแบบมาจากก็ซิล่านะครับคือสกายไลน์เองนะครับเขาออกแบบนี่คือจริงๆนะครับสกายไลน์ก็จะปุ่มสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่คือความใส่ใจอ่ะความคุ้มค่า เพื่อนดูกล้องระบบความปลอดภัยนะ นอกจากเราจะเข้าเกียร์ อ่ะผมเข้าเกียร์ถอยก่อน ปุ๊บเข้าเกียร์ถอยปุ๊บกล้องมองหลัง พร้อมจะมีเสียงไหม เนี่ย แตงแนงแตงแนงเนื่องจากมันเป็นไฟฟ้าเพื่อนมันจะมีลำโพงคลออยู่เวลาเราถอย คนที่อยู่ด้านหลังรถเราเขาจะได้ยินเนาะแล้วก็กล้องมอง กล้องมองหลังเนี่ยเขาจะทำงานแล้วก็เซ็นเซอร์นะ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะมุมล้ออ่ะผมขอ ไปอยู่เกียร์ว่างก่อน นะครับเกียร์ว่างก็คือดันเข้าหาตัวเองแช่ไว้ประมาณสามวิมันก็จะเป็นตัว N ให้เพื่อนเนี่ยระบบการขับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Drive Mode นะครับ อี วี ปุ่มสตาร์ทอันนี้ระบบขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น D ธรรมดาหรือเอาไว้ขึ้นเขาลงเขาก็ใช้ B เอานะครับ ส่วนนี่ เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วก็มี auto brake hold ด้วยก็คือ มีครบเลยเพื่อนในส่วนของเทคโนโลยีล้ำสมัยราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มอ่ะ แล้วนิสสันมันทนอยู่แล้วเพื่อน โคตรทนเนี่ยผมบอกเลยอ่ะโดยเฉพาะ Nissan Kicks เนี่ยใช้กัน ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากเพื่อนเพราะว่ามันเป็นรถคุณภาพสูงแม่ดู ภายใน สวยงามเผื่อใครหารถประหยัดประหยัดน้ำมันราคาเท่านี้ นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มสีขาวมุกตัดดำว้าวมาก e-power อ่ะเซ็นเซอร์หลังครับหนึ่ง สอง สาม สี่ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะดูผมอยู่ที่บ้าน <laughs> อยู่ที่จังหวัดไหนก็ดีเนี่ยซื้อได้หมดเลยครับนี่กล้องหลัง อ่ะกล้องตัวที่ผมว่าคือตัวนี้ครับที่เป็นตัวกระจกมองหลังอะเวลาผมดันเป็นตัวไฟฟ้ามันตัวนี้จะทำงานนะครับข้อดีคือเราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับนะครับตัวด้านในนี้เลยนะครับด้านในตัวรถเนี่ยนะครับอ่ะ อุปกรณ์ครบครันนะครับแถมน้ำมือหนึ่งขวดอ่ะแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่น้ำนะเพื่อนดูแลรักษาง่ายนะครับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นี่เอาไว้สำหรับสตาร์ทรถนะถ้าแบตนี้หมดก็เราสตาร์ทไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือการออกแบบของเขา ไม่นี่เห็นไหมยังอยู่สวยๆเลยเพื่อนดู สวยงามมาก ดู เพื่อนดูน็อตไม่มีไม่มีแกะนะครับ Nissan Kicks ปียี่สิบ วี แอล ตัว Top โอ้โหออกห้างล้านกว่าใครจะเชื่อว่าตอนนี้มันเหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เพื่อนๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรอกครับนี่คือรถคุณภาพสูง ปี สองพันยี่สิบ เพื่อนๆห้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับทะเบียนนะห้าศูนย์ศูนย์สี่ นั่งสองตอนแวนนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าเบนซินบวกไฟฟ้า นะครับก็เป็นลำดับที่สองเขาซื้อเป็นลิสซิ่งมาเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งคันสำหรับรถ ประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นค่ายนิสสันซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นรถคุณภาพดีคุณภาพสูงอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันหนึ่งค่ายในนะครับประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มาขายในไทยแล้วก็ขายทั่วประเทศและขายทั่วโลกด้วยโอเคใครอยากได้คันนี้ทักมาสวัสดีครับ